จะพายกัะต่ายังมอนเนี่ยเาไปยังกันน่ะมาพี่เดอร์เี่ยอยู่หาสิบตต้นเดียวก็ ขกินไปบานได้ก <curves> <hh> ินไปบานได้กัตัดลงมาตัดลงมาโมมีบินไปอีกสามติดมีแต่บินนี้วัวไฟสัน้าปนอมาเป็นหน้าเหรอเบิร์แหลปปนอมเงี้อ เห็นไหมว่าฝนมันไม่ตกโอเคเดดออกเด้มอมืนมนดีแล้วมันลอดปลอดภยัย <laughs> อุ้ยดอกไม้น้อยเฮ้ยเล็กๆมาก <laughs> <laughs> ใครเท่านี้มันแป็นเบิร์อย่างนี้มันก็บอกเป็ <laughs> นประยะไม่เก่าแม่นบ่ กว SO mm ่มัวะขวมพาเที่ยมานมนตะกี้มันหกคักเลย้มืนนี้ไม่เล่นสอนกุ้งนะทุกคนว้ายงููกฮ้าฮอฮือฮอฮ่อฮือฮืฮ่อฮือฮอฮือฮือฮือฮอฮืาฮือฮือฮือฮืนฮือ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 อฮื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 อฮฮือฮฮอฮฮ โอเมก้า่งนี่เราก็ลจะไปขืนฝั่งทั้งใหม่เนาะที่บอกมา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 มอยได้เหมือนนี่น้องจอยจะโลงมือกันไปแล้วอันนี้เดยวสักนมาาอันนี้มันเนียวมันสีมันไปได้ไหมเป็นน้ำมัทองไปไป พ่อกูบัวมาไปไปไอห่วงทั้งนี้แน่อยากไปทั้งนั้นแนี่เนมเบิงได้แนมเบิงแนมนำเฮ้ยสิลงเลนนาว่ะมาหลุนกันทุกคนสอนน้ำบักเหนียว 哈哈哈